ทั่วโลกนะครับ ยึดวันที่1มกราคมนะครับ เป็นวันปีใหม่ก็เพราะว่าให้เป็นสากลทั่วโลกนั่นเองนะครับ ส่วนความเป็นมาของวันปีใหม่ไทยนะครับ หมายถึงเวลาชั่วโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับราว 365 วัน หรือเป็นเวลา 12 เดือนตามสุริยคตินะครับ โดยในอดีตนะครับ วันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว 4 ครั้งนะครับ คือครั้งแรกคือ ถือเอาวันแรม1ค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับใน2ครั้งนี้นะครับ ถือเอาทางจันทรคติเป็นหลัก ต่อมาได้ถือเอาทางสุริยคติแทน โดยกำหนดเป็นวันที่ 1 เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ ตั้งแต่พุทธศักราช 2432 เป็นต้นมา อย่างไรก็ตามนะครับ
นักเรียนนักศึกษาทุกคนพนมมือลูกเอ้ย ยกยอกำลังจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
กราบลงเลยสิลูก อย่างนั้น
สุ ต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณ
วันนี้ทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจ สมาทานศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
ฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา
นีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
มิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
ขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
อวิคิตจิตาปริตังพะนันตุ สัคเคกาเมจโลเปคิริสิกรตติจันทริเควิมาเน ทีเปรติจกาเมตรุวนาคาเร เอหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรตระวิเกยังมุนิวรวจนัง อาตโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอะยัมพทันตา ธัมมสวนการโรอะยัมพทันตา ธัมมสวนการโร อะยัมพทัน ตา
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุอมตังวิสัยหราชามุทาเยพุติงพุญญมานาอิทา ตุ
เมตตา
จะสัพพโลกัสมิงมานัสติอเจตยะพรหมเมตวิหารังอิทมา ทิฏฐิจะอนุปคัมมสีลวาทสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขตังนาหิวะอนุตรังปุญญาเกตังโลกังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทธมหิติงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมปยันโตเอโทปเทสวิธินา
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางโพเลตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตมังเมเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลา ยันโตโพธิยามุเลสักยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอภระทิตวันลังเกสิเสปัทวิโภคะเล พิเสเกสัพพพุทธานะมาคาปะโต ปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลัง ปาตะสุหัวจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจิทังพระมจริสุภทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังพเนียจิเตปทากินะปทากินานิกาตวานลภะตาเท ปทากิเน
มาใกล้ๆเลย อาเพ พุท
พลาปตาปะเจกานาจยังพลังอลาตานันจะเทเชนะระขังพันธามิสัพพะโส มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรา รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุ
นักเรียนครับนักเรียนด้วยนะครับ เดินไปทางสีฟ้าด้วยลูกเดินไปทางสีฟ้าด้วยนะครับ พี่เซนจะร่วมทำบุญนะครับ เชิญครับเชิญครับ เสียบที่พุ่มได้เลยครับ นักเรียนนะครับ คนใดที่จะร่วมทำบุญอีกนะครับ เชิญเลยนะครับ
เอกขวาเมื่อกี้เนี่ยสวยๆเลยถ่าย หลับตายิ้ม
วันนี้ เป็นวันที่ทางคณะโรงเรียนขานุวิทยา โดยการนำของท่านผอ.และ ครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน จัดพิธีทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชีวิตของพวกเรา ใช้มา ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2557 มาถึงวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ 30 วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของปี ก็จะครบ 365 วัน รอดปลอดภัย มาถึงวันนี้ได้ ถือว่าโชคดีมากเลย โชคดีมีบุญ รวมทั้งของอายุ ชีวิตของหลวงพ่อด้วย ประสงค์ ที่นี่เราจะทำอย่างไร เราจะได้อะไรจาก ปีใหม่ ในปีเก่านี้เราได้อะไรบ้าง เราก็ช่วยกันคิดเอา ดีกับไม่ดี ได้อันไหนมาก บุญกับบาป ได้อันไหนมาก ขยันกับขี้เกียจ ได้อันไหนมาก ตื่นเช้าก็ตื่นสายได้อันไหนมาก ตอบปัญหา ถูกมากหรือผิดมาก คิดแก้ปัญหาได้ดีมาก หรือแย่มาก เราก็ตรวจสอบตัวเรา เราไปเรียนหนังสือ ไม่เคยขาด ขาดมากหรือขาดน้อย
ปังสุกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง ขอน้อมถวาย ซึ่งข้าวสาร ผ้าป่า บังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
เดี๋ยวพวกเราไปจับสีฟ้ามาเลยนะเดินพรมน้ำมนต์ยังไม่ต้องเอาของมา พอพรมเสร็จ
หาบุญไป พ่อก็ให้ลูกหลานร่ำรวยทุกทีดิ รวยทุกที รวยอะไรเนี่ย อันนี้รวยบุญแล้วเดี๋ยวต่อไปจะรวยเงินรวยทองแล้วทีนี้
อย่าเพิ่งลุกครับ นั่งลงรับพรก่อนครับ
สีชมพูสีเหลืองไม่ฟังพระอาจารย์เลย
ทุกคน ไม่ตกในโรคภัย ขยันเรียน ขยันอ่านขยันเขียนขยันท่องขยันจำ ขยันขยัน
เดินก้มหัวพนมมือด้วยลูก
แมลงวัน
เออ
ขยันไม่เป็นแมลง
พนมมือ
ไปดูแลน้องเลยก่อนนะ อย่าให้น้อง นั่นมาก เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงโน้นดีกว่าเราจะได้รับน้ำมนต์เมื่อกี้เราอยู่ในเราเลย เมื่อกี้เราอยู่ในพูดมาเลยไม่ต้องกด
เอาได้เรียนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ นำสิ่งของที่เรามาตักบาตรเนี่ยไปประจำที่ได้เลยลูกโน่นนะครับยาวไปทางสวนป่าเหมือนเดิมนะเรียนนะ
ดีนะเขามีเลเวลในการเลือกช่างภาพกันเนี่ย จะแพ้ปากฉันแน่ฉันว่าเขาอย่างเงี้ย ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้วันนี้กล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว
ไอเบมนี่เนาะ เร็วจริงครับแต่โฟกัสเลยใส่อะไรดีอะเลย
เอาปลาเข็ม
เอาพักอะไรทิ่มหลัง
น้ำมันเม็ด ใช่
แต่ไม่ตั้งเตะไปแล้ว
ไม่รู้ใครจะไป
เฮ้ย
หลอด
อะไรวะ